สวัสดีครับ สวัสดีมื้อแลงมาตกปลากดคือเก่านะครับ นี่เหยื่อตับไก่ เหยื่อตับไก่นะครับ เหยื่อตับไก่ มีคนถามอยู่ทุกคลิปนะครับ เหยื่อตับไก่ครับ สูตรเด็ด สูตรเด็ด เหยื่อสูตรเด็ดนะครับ ตับไก่ ตับไก่สด เบิ่งสิมีตัวบ่ แต่น้ำใสแฮง เอาดึงแล้ว ดึงแล้ว เห็นบ่น่ะ ป้อมหายนั่นน่ะ ปุ๊บ ดึงขึ้น ปึ๊บ อันไหน เอาได้ดี ได้ดี มาครับ เอาปลดก่อน ปลดก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวไปปล่อยในสระก็ได้ตัวน้อยๆ นะครับ ในสระเริ่มหลายแล้ว เอามาอีกครับ เอาตกไม้เบิ่ง เอา
เอาเบิดพี่น้อง
นี่อีกวะ เอาไปปล่อยสระนะครับ เดี๋ยวว่างๆ ผมจะถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าตอนนี้ปลาก็เริ่มขึ้นมากินเหยื่อแล้ว ปลากดเหยื่อในสระ แต่เบิ่งนี่กันสิมีตัวอีกบ่ เอาตกหม่องหนึ่งเขาก็ย้ายไปเรื่อยนะครับ ตกแล้วหม่องละโต เขาก็ย้ายหม่องไป เอาดึงแล้ว ดึงแล้ว ดึงแล้ว ปึ๊บ เอาครับ ย้ายหม่องใหม่ อันนี้ตัวเดียว ตัวเดียว ตัวหนึ่ง เดี๋ยวย้ายหม่อง ต้องย้ายหม่องเรื่อยๆ นะ คือว่าครับ เอาดึง เอาดึง ดึง ปึ๊บ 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 นั่น เห็นบ่ ไหนเบิ่ง สวยๆ บ่ สวยๆ บ่ โอ้ ตัวนี้สวยๆ ครับ ยกขึ้นมาก่อน ตัวงาม เดี๋ยวติดตามมึงนะครับ ผมเอาถุงก่อน เอาเนื้อใส่ก่อนครับ เอาใส่ไว้ประสิทธิ์นั่น นี่นะครับ ตกปลากดเบ็ดไม้ไผ่นะครับ เหยื่อตับไก่ มันหมานคือเก่าแล้วนะครับ